เคยปลูกรักอัศวเหม สี่ดารา เป็นถึงอดีตคนรักในตระกูลนี้ สี่ดาราเป็นถึงอดีตคนรักตระกูลอัศวเหม แม้แต่รุ่นหลานยังได้ครองใจนางเอก สี่ดาราเป็นถึงอดีตคนรักตระกูลอัศวเหม แม้แต่รุ่นหลานยังได้ครองใจนางเอก ชนสวัสดิ์สมรสครั้งแรกกับนันทิดาแก้วบัวสายนักร้องชาวไทย แต่เขาก็ยังมีข่าวความสัมพันธ์กับนักแสดงหญิงหลายคน อาทิใหม่เจริญปุระ เมทินีกิ่งพยม ชลดาเมฆราตรี ยศวดี หัสดีวิจิตร และต่อมาเมื่อหย่าขาดจากนันทิดาแล้วก็ได้สมรสอีกครั้งกับเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ แต่ก็ยังปรากฏภาพความสัมพันธ์ในครอบครัวของชนสวัสดิ์ นันทิดา และบุตรสาว รวมทั้งในปี สองห้าหกสาม เขายังสนับสนุนให้นันทิดา แก้วบัวสายลงสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการอีกด้วยในปี สองห้าหกสี่ นายต่อศักดิ์ อัศวเหม ลูกพี่ลูกน้องนายชนสวัสดิ์ อัศวเหม ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สำหรับตู่นันทิดานั้น อดีตสามีให้สัมภาษณ์ว่าแยกกันอยู่กับเธอกว่า สิบ ปีแล้วเธอเอง ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าห้าหก โดยปฏิเสธว่าไม่ได้ถูกจ้างหย่าตามข่าวลือ และยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชนสวัสดิ์อยู่ แม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ตาม ภายหลังประกาศเดือนกรกฎาคม พศสองห้าห้าเจ็ด หลังชนสวัสดิ์หย่ากับเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ มีข่าวลือหนาหูว่า เธอกลับมาคืนดีกับอดีตสามีหลังจากเกิดข่าวเศร้าสะเทือนวงการอีกหนึ่งอดีตคนรัก อย่างโยยศวดีโพสต์ภาพท้องฟ้าสีดำร่วมอาลัย หลังเอชนสวัสดิ์จากไปกลางดึกหลังวูบหมดสติ ขณะซ้อมแข่งรถที่สนามบุรีรัมย์ โยยศวดีเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ออกมาเคลื่อนไหวโดยนางแบบสาว โยยศวดีได้โพสต์รูปในอินสตาแกรมเป็นรูปท้องฟ้าในยามค่ำคืนที่มีดวงดาวเต็มท้องฟ้า และพระจันทร์เต็มดวงโดยไร้แคปชั่นใดๆ และรูปหัวใจสีขาวสี่ดวง บนแบ็กกราวด์หัวใจสีดำ ซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวโพสต์ภาพดังกล่าวลงไปก็มีเพื่อนๆในวงการเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมากไม่ใช่เพียงเออัศวเหมเท่านั้น ที่เคยปลูกรักกับดารา แต่คนในตระกูลอัศวเหมอีกคนก็เคยมีข่าวปลูกรักกับนางเอกนั่นก็คือณัฐพลอัศวเหม ปันปัน เต็มฟ้า ออกมาโพสต์ประกาศว่าโสด ทำเอาแฟนๆงงหนักมากว่าเลิกรากับแนท ณัฐพลอัศวเหม หนุ่มไฮโซทายาทนักการเมืองที่คบหาดูใจมานานร่วม สี่ ปีตอนไหน ล่าสุดปันปันเต็มฟ้ากฤษณายุทธได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ ลั่นการเลิกรากันครั้งนี้ไร้มือที่สาม แต่เป็นเพราะหมดรักกันทั้งคู่